สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำการขยายพันธุ์หนวดฤาษีนั่นเองนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นพันไม้ที่ขยายง่ายมาก เขากินอาหารในอากาศนะคะเนี่ย ก่อนจะจะนำไปขยายตัดประมาณนี้นะคะ เล็กๆ ตัดเป็นช่อเลย อย่างละนิดอย่างละนิดนะคะ ไปชมทีและวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ และนี่ก็คือวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นหนวดฤาษีที่ตัดมาไว้นะ อันนี้เราจะทำทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะคะ ไปชมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็คือนี่ แล้วแต่ใครจะเริ่มอันไหนก่อนเนาะ ส่วนดาวก็จะเริ่มจากการ ตัดลวดนะคะ ตามความยาวที่ชอบนะคะคือ ลวดนะคะ อันนี้จะงอไว้ ล็อกหนวดฤาษีของเรานะคะ ความยาวตามที่ชอบเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะทำการตัดนะคะ เออเป็นการถ่ายที่แปลว่าถ่ายมือเดียวนะคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ นี่นะคะก็คือลวดที่ได้ทำการตัดนะคะ ความยาวประมาณนี้ ยาวประมาณสามสิบห้าซมนะคะ เราก็แค่ นี่ขั้นตอนแรกก็คือ จะมีกะลานะคะ เดี๋ยวเสียบ แบบนี้ ไปเลยนะคะ หรือว่า จะเสียบแบบนี้ ขึ้นเพราะว่านี้เอาไว้ล็อกนะคะ หนวดฤาษีก็ จับยุ่มๆกัน แค่นี้เองนะคะ เราจับยุ่มๆไม่เห็น ล็อกแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่ เขาอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วเราก็ได้ เดี๋ยวใส่ กะลาก่อน อาจจะกุกจะกักนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ห่างเขา นี่ ขยาย เราทำแบบรีบมากนะคะ ก็คือได้ทาสีก็โอเคแล้วค่ะ นี่ อันต่อไปก็ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนของการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาลงให้ดูเนาะ อันที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทาสีไม่เรียบร้อยเลย และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดหกอัน นี่ หกอันเลย นี่นะคะ ไงก็ขอฝาก ผลงานติดตามน้องมาด้วยนะคะ มีข้อสงสัยหรืออะไรก็ถามได้นะคะ น้องอาจจะลงรายละเอียดไม่ครบหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามใต้ คอมเมนต์นี้เลยนะ ใต้คลิปนี้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย